โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็คลิปในวันนี้ก็อาจจะไม่มีการเปิดหน้าเกิดขึ้นนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรามาเจอคลิปเลียวมากๆก็คือวันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นกันเลยคือวันนี้เนี่ยผมได้ไปเล่น สี่สี่ จริงๆถ่ายคลิปมาแล้วสองรอบก็คือคลิปนั้นผมก็ลบไปแล้วเนื่องจากว่าจะถ่ายคลิปนี้เพราะมือมันเต็มเลยต้องลบคลิปเมื่อกี้ออกแต่เราเราจะมาลงคอนเทนต์นี้แล้วกันก็วันนี้คือผมเนี่ยไปเล่น สี่สี่ อะไรวะเนี่ย คือวันนี้เนี่ยผมไปเล่น สี่สี่ ใช่ไหมทุกคนแล้วเล่นไปเล่นมาแล้วก็จะเจอเด็กโปกคนหนึ่งอ่ะจริงๆตอนแรกก็มีหนึ่งคนแหละแล้วก็ทำไปทำมาเราก็มาเจออีกคนหนึ่งที่แม่งปากแซบก็ตามที่คนเห็นตอนต้นคลิปนะครับทุกคนมีตามต้นคลิปเลยก็คือมันมันปากแซบคือผมถ่ายไม่ทันตอนที่มันด่าตอนต้นๆนะเพราะว่า
ดูโครงสร้างห้องไม่เป็น
ผมออกไปเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปนะ โอเคเราจะมาเล่นหนึ่งหนึ่งนะแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะเล่นไม่ไหวว่ะ มาเปาเฮ้ยบอท
อย่าดูโครงสร้างห้องไม่เป็นไอ้เหี้ย
เออ แล้วมันตั้งโอ้โหมันตั้งค่า
มันบอกว่า
มันตั้งค่าเชี่ยอะไรของมันเนี่ยไม่วิ่งโคตรเร็วเลย
มันสร้างห้องไม่เป็น
โอ้โหไอ้เหี้ยกูสัมเวชไอ้เหี้ยเฮ้ยเล่นซองชาร์จ
ไม่ไม่จริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยเล่นซองชาร์จ
จริงๆอ่ะมันมันจะบอกว่าอะไรนะ
ชูบไอ้สัตว์ชูบ ชูบ
มันบอกมันจะบอกว่าอะไรนะอะไรนะมัน มันกดว่า หา ห้องอัตโนมัติอ่ะมึงห้ามกดอ่ะถึงไม่อยากเล่น
เออ แม่งแล้วประเด็นคือเมื่อกี้แม่งชุบกันด้วยไอ้สัตว์ลูกตุ๊ดไอ้เวน
กันได้
เล่นปืนเล่นปืนลูดไอ้เหี้ย
มันเล่นอะไรกันไม่รู้ว่าสร้างห้องผิดไอ้พวกนั้นอ่ะปัญญาอ่อน
โอ้แม่งยิงตัวเล่นเลยไอ้เหี้ยลูกตุ๊ดไอ้เวน
มา
ซ้ำศพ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 ไอ้เหี้ยลูกตุ๊ด
คุยอะไรอ่ะ มันสร้างห้องไม่เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย
มึนไอ้เหี้ยแม่งเล่นปืนคิดคู่ไอ้สัตว์ มาทอมสันลูดหัวแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่งเกรียนกู้ไอ้เด็กเวนเอารู้จักสโมกวีไหม
สมองตี ปัง
โดนด้วยไอ้สัตว์โดนด้วย รู้ว่าแต่ว่าไอ้สองคนนี้เป็นบอทเหรอ เล่นลูดหัวอ่ะ เฮียนี่เอาเฮียนี่ก่อนเลยไอ้เฮียนี่เป็นปากส้นตีนไอ้เฮีย แตกไอ้สัตว์โง่
สวย
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะมันพี่คิดว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะเพื่อนมันแหละ แม่งสามลุมสามลุมสองนะนี่ มาไอ้เหี้ย ยิงเล่นสองเม็ดเลยไอ้เหี้ยแม่งเล่นสกปรก เล่นสองเม็ดเลยเหี้ยเล่นสกปรกทุเรียนมาเล่นทุเรียนไอ้เหี้ยริบันเล่นทุเรียนมาเล่นทุเรียนกลับนะไม่โกงนะผมบอกเลยผมพูดกับมันแล้วตอนในคลิปเมื่อกี้ว่าอย่าเล่นตุ้นนะอย่าเล่นลุมนะแม่งไอ้เหี้ยแม่งเล่นปืนลูดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่มันตั้งห้องผิด
ไม่ไม่ไม่
มันใครไม่รู้
เปาเองสังเกตอีกตัวหนึ่งปะล่ะกางเกงปีกนกอ่ะแล้วก็เมื่อกี้มีคนหนึ่งที่เป็นบอทอ่ะไอคนหน้าแม่งเป็นเป็นอีกคนหนึ่งเป็นคนเว้ย
ห้องอ่ะมันเล่นแบบยังไงโอ้ยอัดตัวอัดตั้งวอชุบหน่อยพี่
โอ้ยเหี้ยยังเล่นลุมอยู่เลยสมเพชชิบหาย โอ้ระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดปาปาระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด ไอ้เหี้ยระเบิด โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยลูกตุ๊ดไอ้เวน แม่งเล่นลุมอ่ะ
ระวังระวังอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
ไอ้สัสแม่งลูกตุ๊ดได้ชื่อไอ้เหี้ย
ไอ้วอด้วย
ไปไปพี่กับเองพี่ว่าเราสองคนไหวป่ะ โอ้โหเหี้ยระเบิดโอ้โหเหี้ยระเบิดกูถามจริงกูถามจริงไอ้เหี้ยระเบิด
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย แม่ง โอ้กูเรียกกันเชื่อ
ขนาดนี้มึงอย่าหาเล่นเถอะเอาจริง
เออไอ้เหี้ยแม่งเล่นระเบิดไอ้เวน
สี่สองไอ้เหี้ยหาเล่น
อืมไอ้สองเหี้ยนี่ก็ไม่ทำคุยเลยเลย
เราต้องยิงยิงให้ดาวแล้วซ้ำไอ้ตัวเนี้ยเอาแม่งก่อนเลย
นี่ไงสัตว์ตรงนู้นก็ยิงอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดเจาะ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 
ใหญ่อยู่ข้างในอ่ะ จะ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 
แตกไอ้สัตว์โง่ ไอ้ชาร์จ
สัตว์เอ้ยรู้ไหมเหี้ย ยืนแอคด้วยสัตว์
โอ้โหเหี้ยลุมเละเลย เอายิงไม่โดน ซ้ำซ้ำไอ้เหี้ยซ้ำซ้ำไอ้ชาร์จอ่ะ ไอ้เหี้ยเล่นเย็นปืนชาร์จมาไม่เพกเลยว่ะเอ้ย
เฮ้ยทำไม สัตว์มันเกินไปอ่ะ
โอ้โห
เราเล่นไม่ได้ โอ้โหสี่สสี่สองสี่สามอ่ะใครไปไหว
โอ้ระเบิด โอ้ไอ้เชี่ยแม่งสารพัดโกงเชี่ย
ผมดาวผมดาว
โอ้โหไอ้เชี่ยใครปิดไอ้บอลอย่างนั้นวะ ไอ้เชี่ย
ฝั่งมัน
โอ้โห ไอ้เชี่ย
ผมบอกแล้วมันไม่ใช่บอร์ดสักตัวเลย
ไอ้เปาเชื่อป่ะเดี๋ยวมันจะขอเราขอเขาตีลงมาแล้วมันจะปากแซบอ่ะ ไอ้สัตว์นี่ไงมาละ
เชิญมาดิ
ไงไอ้เชี่ยลูกตุ๊ดจัดเลยอ่ะไอ้เชี่ยทั้งระเบิดทั้งปืนชาร์จไอ้เชี่ยเล่นลุมสี่หนึ่ง
ตายไป
เอามาล่ะสร้างสร้างใหม่ปะล่ะสร้างใหม่ปะล่ะ
อะไรครับ ตานี้ผมขอสร้างได้ปะ
มึงกากเองมาด้วยคนอื่นหนุ่มเหี้ยอะไรมึงกากเอง
แม่หนึ่งมึงเล่นสี่หนึ่งมึงเล่นสี่หนึ่งมึงเล่นปืนชาร์จมึงเล่นระเบิดนี่มึงนี่กูกากเหรอไอ้สัตว์เขาเรียกนิสัยลูกตุ๊ดลูกกะหรี่เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เอาใหม่ เอาใหม่
อ่ะได้เดี๋ยวกูไปสร้างเองพวกมึงไม่ต้องสร้างพวกกูสร้างเองไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหลี่ยมสิบแปดห้ามดู ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจนผมร้อนจริง เหลี่ยมจนผมร้อนจริงแล้วเกมนี้ มันเล่นนิสัยลูกตุ๊ดอย่างนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันผมจะเอาสุดด้วยรอบนี้คือน่าจะต้องชนะแล้วแหละถ้าเกิดผมแพ้ผมจะยอมรับว่าผมแพ้แล้วถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้ผมยอมเปิดหน้าลงช่องตอนนี้เลยอะเมื่อกี้มันเล่นนิสัยลูกตุ๊ดผมกันไว้เลยยูซี่ ไม่น่าไหววะ เปาเปาเดี๋ยวพี่เล่นเอ่อยูซี่ด้วยเผื่อมันเกรียน เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่เกรียนเดี๋ยวพี่ค่อยไปมอบมันเองเชี่ยพวกลูกตุ๊ด กูไม่ชอบ นี่ถ้าเกิดมันไม่เล่น เอ็ม ห้าร้อย นี่คือผมกดตัวเลยนะผมบอกเลย แม่งคิดจะเหลี่ยม คิดจะเหลี่ยมคิดถึงคิดแคทอะรู้จักหรือเปล่าเฮ้ย โอเคผมมอบไปทุกคนมันมันเล่น เอ็ม ห้าร้อย อะ ขอตอนนั้นก็ได้วะ จะบอกว่ากูเกียร์ไม่ได้นะเด็กเวน โอ้โง่ไอสัตว์โง่ไฟไม่โดน โง่ไฟไม่โดนโง่ไม่โดนไอสัตว์โง่วิ่งโดนตรงยิงไม่โดนไอเวน โง่ยิงไม่โดนเหรอโง่ยิงไม่โดนเหรอ ยังโง่ยิงไม่โดนยังโง่ยิงไม่โดนเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ยถึกชิบเป่งเลย ดักยิงด้วย ลงมาข้างล่างละพันยาอยู่แน่ๆเลย อยู่ไหนวะอ่ะนู่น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  ก็ไม่ได้ตึงก็ไม่ได้ตึงไอ้สัตว์ไม่ได้ตึงมีดีแค่เหลี่ยมหรอกพวกมึงอะ เล่นในแบบที่ลูกผู้ชายเขาไม่เล่นกันอะ คือว่าโถมเลยโถมเลยเฮียอย่าให้แม่งได้ได้ตั้งหลักโอ้โหไอ้เฮียไอดับเบิลยู โอ้โหไอ้เฮียเหลี่ยม แอ็กไอ้สัตว์แอ็กยืนแอ็ก เปาจังเลยสวย ซ้ำศพหน่อยซ้ำศพไม่ต้องชุบซ้ำศพเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเล่น เอ ดับเบิลยู ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่เอ็มห้าร้อย
เอ้ยทำไมมันยิงเข้าหัวแน่ๆเลย
มันยิงเข้าหัว
ไอ้สัตว์เต็มหลังเลย อะไรนะ
มันจะให้ผมชุบอะตอนแรก
โอ้ยช่างแม่งเลย อ่าเหลี่ยมไอ้สัตว์อ้อมหลังอีกแล้วไอ้เหี้ยชอบหลอยตูดนะมึงอ่ะ นี่ไอ้สัตว์หัวล้วนไปดิเม็ดเดียวพอไอ้กากกระจอกไอ้เหี้ย
เข้าหัว
เม็ดเดียวพอกูให้แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ตึง
เต็มกระบาล
ไม่ได้ตึงไอ้สัตว์ไม่ได้ตึงมีดีแค่เหลี่ยมกูแค่นั้นแหละ
ระยะจูบแบบเต็มกระบาล
เมื่อกี้พี่ก็เต็มกระบาลเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยหลอย ไอ้สัตว์เว้นระยะไอ้เวน
ร่วง
เว้นระยะไอ้เหี้ยเว้นระยะ จะบอกว่ากูโปไม่ได้นะ ปวดหัวหน้าไอ้เหี้ยปวดหัวหน้ายาพาราด่วน ไอ้สัตว์กดตัวไอ้สัตว์กดตัว ไอ้สัตว์แม่งยิงแม่งกะจะยิงตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่สแนปยิงไอ้เหี้ยสแนปยิง ลูกอีแอบไอสัตว์ นี่ไง ปวดหัวนะ ปวดหัวนะกูบอกเลยปวดหัวนะ ปวดหัวนะไอสัตว์หัวแตกไปดิ เอ้าไอ้กูเกี่ยวอะไรเนี่ย damage กูเยอะกว่ามันนิดนึง <laughs> damage แปดแปดเอ่อแปดแปดสอง จ่อไอ้เหี้ย จ่อเหรอปวดหัวนะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยสองทาง โอ้แบตแบตใจเย็นแบตใจเย็นแบต โอ้ยเป่าแม่งลุม ลุมไอ้สัตว์ลุมไอ้สัตว์กดตัวแม่ง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบตแหลกไปเลยเก้าสกายเลอร์มาแต่ไกลเลยเวน มาป่าซ้ายหรือป่าขวาป่าซ้ายหรือป่าขวา โอ้โห มึงเว้นเป็นพันเมตร มึงกลัวติดโควิดหรือไงเหี้ย โอ้โหสองเมตรโอ้โหโอ้โห ยืนรอไอ้สัตว์ ปอเอาหน่อยดิแม่งยืนรอโคตรไกลเลยยิงพี่ยิงแล้วไกลไม่เก่ง สวย แม่งแม่งยืนเป็นร้อยเมตรอะกูถามจริง โอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยกันเดี๋ยวแต่ว่าขอไปดูมันปากแซบหน่อย เอ็งเชิญมาเข้าตี้หน่อยได้ไหม
ยังไม่ได้ตึงยังคนกระจอกเลยยังไม่ได้ต้องหลัดดอกเลยอ่ะออฟไลน์ไม่ใช่อะไร
มาอยู่ไหน สีปากดีสีมือกากไอสัตว์
ตึงมากพี่ไอ้ยาโคตรตึงอ่ะเกมเนี้ย
อืมแต่แม่งแต่แม่งเล่นลุมอ่ะไอ้เหี้ยคนไม่ชอบพวกลุมเลย โอเคสรุปง่ายๆมันออกจากห้องมันออกจากเกมไปละ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะก็ไอ้พวกปากส้นตีนพวกนี้นะมันต้องได้สั่งสอนไม่เล่นไฮไลท์แม่งไม่คือถ้าเกิดไม่เล่นไฮไลท์มันก็ไม่แพ้หรอกแต่แม่งเล่นตุ๊ดไงโอเคคลิปทั้งหมดภายในวันนี้มีเพียงแค่นี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะออกไปกินข้าวละไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน see you ครับผม